ตอนนี้เป็นตาไฟที่เรายังไม่ได้ขัด จะเป็นลักษณะหมองเศร้า หรือไม่สดใส ก็เรามาทำการ ทาน้ำยาลงก่อน จะ ได้ ขัดให้ FC ได้เห็น ว่าการขัด จะดีขึ้นไหม จะสดใสขึ้นไหม ตอนนี้ก็ลูบน้ำยาไว้ก่อน ทาน้ำยาบางๆไว้ เวลาเราขัดแล้วก็มาดูอีกทีว่าจะสดใสขึ้นไหม ก็ได้ทำการลูบน้ำยาไว้ ครับมาดูการขัด ว่า ไฟท้ายนี่จะสดใสขึ้นไหมจะ เศร้าหมองเหมือนเก่าไหม ครับ สวัสดีครับ FC ผู้น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับมาดูการ ขัดสี รถ มาดูวิธีการขัดสีรถ ในการขั้นตอน ที่จะขัดสีรถให้เงาใสขึ้นมา ตอนนี้ก็ได้ทำการ ขัดสีรถ เพราะว่าเมื่อก่อน ตาไฟ ระบบตาไฟ จะเศร้าหมอง ตอนนี้ก็ได้ทำการขัด หน้าตา ของสีรถให้สดใสขึ้นมา ให้มองดู เหมือน ตาไฟใหม่ ขั้นตอนที่เรา ทำการขัด ตอนนี้ก็ใช้เครื่องทำการขัดต้องทาน้ำยาไว้ก่อน ตอนนี้จะเป็นน้ำยาขัดเงา ครับมาดูขั้นตอนที่เรา ทำการขัดสีรถ ก่อนอื่น เราต้องใช้น้ำยา ทา สีรถไว้ก่อน ก็ขั้นตอนที่เราจะเริ่มทำก็ต้องทา น้ำยาไว้ก่อน ทาน้ำยาสี รถไว้ก่อน น้ำยาขัด ตัวนี้จะเป็นน้ำยา ขัดสีรถ ใช้ขัดเงาขัดสีรถให้ อยู่ในสภาพให้ดูสดใสขึ้น เราทำการนำเครื่องขัดสีรถเข้ามา ขัด ได้เห็นในขั้นตอนที่เรา ทำการขัดสี ขัดเงารถ จะทำให้ สดใสขึ้น จะไม่ซีดจาง ครับมาดูเครื่องมือที่เรา จะทำการขัดสีรถ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือขัดสี ขัดสีรถต่างๆใช้ขัดเงา ขัดทำให้สีสดใส ครับก็มาดู การขัด มีวิธีการขัดสีรถได้เลย ครับขั้นตอนต่อไปก็ ขัดเรียง ตัวน้ำยา จะทำให้ เนื้อสีเงางาม ครับมาดูตอนที่ เราขัดเสร็จแล้ว เรามาสังเกตดูเนื้อสี จะ เงางามแล้วก็ สดใสขึ้น ช่วงที่เราขัด จะทำให้เนื้อสีเงางามขึ้น น้ำยาขัดเงา จะทำให้เนื้อสีเงางามขึ้น และสดใสขึ้น ครับตอนนี้ก็สังเกต ได้เลย FC ทุกท่านที่ ไม่มีความรู้ทาง ด้าน การขัดสีก็ มา ดูขั้นตอนของเราได้เลย ครับตอนนี้ก็จะได้ทำการขัด ให้ทั่วก่อน เพราะว่าเราได้ลงน้ำยาขัดสีไปแล้ว ต้องขัดให้ทั่วให้หมดก่อน ตอนนี้จะเป็นตัวกันชน ตัวหลัง เพราะว่า เราได้ทำการลูบน้ำยาไว้แล้ว ทุกขั้นตอนที่เราทำ เราขัด ก็ให้ FC ได้เห็น ไปด้วยกัน ตอนนี้ก็ขั้นตอนในการขัด สีรถประตูสีจากประตู ที่เราได้ทาน้ำยาไปแล้ว มาดูตาไฟที่ ไฟท้าย ที่เรายังไม่ได้ขัด ตอนที่เรายังไม่ขัด มาดู ว่าจะเป็นสภาพแบบไหน ตอนนี้เป็นตาไฟที่เรายังไม่ได้ขัด จะ เป็นลักษณะหมองเศร้า หรือไม่สดใส ก็เรามาทำการ ทาน้ำยาลงก่อน จะ ได้ ขัดให้ FC ได้เห็น ว่าการขัด จะดีขึ้นไหม จะสดใสขึ้นไหม ตอนนี้ก็ลูบน้ำยาไว้ก่อน ทาน้ำยาบางๆไว้ เวลาเราขัดแล้วก็มาดูอีกทีว่าจะสดใสขึ้นไหม ครับมาดูการขัด ว่า ไฟท้ายนี่จะสดใสขึ้นไหมจะ เศร้าหมองเหมือนเก่าไหม พี่น้อง FC ก็มาดูเรามา ดูใกล้ๆว่าเรา ขัดแล้วเวลาเราขัดแล้วจะ สดใสขึ้นไหมตอนนี้ก็สีสดใสขึ้น แล้วก็ไฟท้ายที่ แต่ก่อนเศร้าหมองตอนนี้ก็สดใส ขึ้น ตอนนี้จะได้ทำการขัดสีทั้งคัน จะให้ดูดีขึ้นไม่ให้สีเศร้าหมอง สีท่านใดที่ต้องการอยากใช้บริการ ให้เรา ทำการขัดสี หรือว่า ตาไฟของท่านหรือไฟท้ายของท่านเศร้าหมอง หรือเก่าก็ ติดต่อ ของทีมงานช่างได้เลย ของเราได้เลย หรือติดต่อมาทาง เบอร์โทรจะได้วางเบอร์โทรไว้ ก็เบอร์โทรครับ 0621398898 ครับย้ำอีกที เบอร์โทร 0621398898 ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถการรับ ทำขัดสี สีของท่านเศร้าหมอง หรือไม่สดใส เราทำการ รับทำรับขัดสีให้ พิกัดอยู่ ที่อยู่ในเขตอำเภอ บ้านแพง อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ก็ติดต่อทางเบอร์โทร ของเราได้เลยก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อน ท้ายคลิปนี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยเพื่อแอดมิน จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังต่อไป ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม